คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนะ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะฮะวันนี้เราก็พาทุนมา 200 นะครับผมใครรับชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคจัดไปนะฮะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเจ็บคอนะครับผมวัยรุ่น อ่ะโอเค มาขอมาแบบแจ่มๆสวยๆนะครับ <coughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย สวยครับก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องสำรองนะครับทุกคน อ่ะโอเคจัดไป ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะวัยรุ่น อ่ะโอเคจบกันไปที่210นะครับนะ อ่ะโอเค สวยครับมาดิ <coughs> อ่ะโอเคไม่พูดอะไรเยอะแยะนะเจ็บคอนะทุกคนนะมา ดูกันนะครับสำหรับ4ฟรีสปินเนาะ มาขอสวยๆนะขอแบบแจ่มๆนะทุกคนนะ จัดไปครับผม อ่ะโอเค ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ อ่ะโอเค220นะครับ จัดไปแบบเต็มกระเบลนะครับผมวัยรุ่น ของจริงก็ไม่พูดเยอะนะฮะเจ็บคอนะวัยรุ่นนะโอ้โหอะไรครับเนี่ย เกินไปวะนะ อ่ะโอเค <coughs> อ่ะมาดูกันเลยนะครับผมสำหรับ4 free spin นะฮะ อ่ะโอเค <coughs> โอเคนะฮะไปกันต่อนะครับผมวัยรุ่น ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะเจ็บคอนะครับ ใครรับชมมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับสำหรับช่องเกม PG นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ อ่ะโอเค อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับ4 free spin เนาะ อ่ะขอสวยๆขอสวยๆ อ่ะโอเค ก็ไม่ไปต่อดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวมันจะดูดเอาเนาะโอเครู้เรื่องนะครับนะ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะ ก็เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมจุกโลหวานเจี๊ยบ